หลายคักมึงนะ อู้ ออนซอน มื้อนี้เฮาสิมาเก็บเห็ดกัน สิได้หลายบ่ มาลุ้น มาลุ้น เห็นเขาเจ้าไปเก็บอันเต็มคุเต็มตาอยู่ อย่างว่าเฮามาเบิ่ง สิเป็นจั่งใด เห็ด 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 เห็ด
เห็ดหรือเห็บ
เห็ด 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 แต่ละคน อยู่คนละจุดจ้า เห็ดบ่ทันได้พ้อ กินโบแบนี่แหละไปก่อน <laughs> บลูเบอร์รี่ยังเหลือนะคะ ก็สิหวานฉ่ำเลยล่ะ อร่อยมากทุกคน แซ่บแซ่บ อู้ ใช่เลย สวยมาก ต้องแล้วครับ เราก็จะทำการเก็บ
เอาไว้ไหนเนี่ย
เราก็จะทำการเก็บนะคะ เราก็จะถอน ถอน ถอนเลยนะคะ
ถ้าถอนแล้วก็ต้องเอา
ใช่
ทำความสะอาดไปด้วยนะคะ ไปถึงเฮือนแล้วถึงจะไม่ขี้เกียจ
เก็บ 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 การมาสัมผัสธรรมชาติ
ถูกต้องแล้วค่ะ
สัมผัสธรรมชาตินะคะ ด้วยการเดินป่าเก็บเห็ดนะคะ
มาเที่ยวธรรมชาติ
ใช่
เขาเรียกว่าอาบป่า
ป่า อุ๊ย สวยงาม เลิศ เลิศค่ะ เลิศค่ะ สวยงามค่ะ แต่ว่าเฮากะสิ <laughs> เอาขาออกนะคะ ทำความสะอาดไปจากป่าเลยจ้า เริ่มมัน เริ่มมัน ที่ใส่คลุมอย่างนี้นะ เพราะว่าหมากเห็บป่า แอรี่ฟูฟู อันหมากเห็บแอรี่ มันหลาย ช่วงนี้เห็ดนี่ก็สิเกิดเดือน September นะคะ September กันยายนนะคะ เห็ดนี่เกิด อันนี้เห็ดอีหยังคืองามแท้เบิ่งแหน่ เห็ดหน้าแล หน้าแดง หน้าดำ
ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ
ไม่เคยกิน แล้วก็ไม่กินค่ะ
แต่มันก็งามนะ
แต่ว่างามอีหลี
นี่มีอันน้ำหม่ำกินอยู่นะ
สวยงาม เลิศ นี่ดอกใหญ่ๆ เอาเก็บ เก็บ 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 นี่คือวิธีเก็บนะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยจ้ะ
หลกขึ้นมาเลยค่ะ
<laughs> หลกเลยค่ะ ดูสิ สวยมากจ้ะ นี่คือวิธีเก็บนะคะ โอ้ จุ่มนี่สวยงาม ก็จะเกิดประมาณนี้ค่ะ ก็สิเกิดฤดูนี้เดือนนี้เนาะ เห็ดอันนี้ บ้านนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดดำบ่ฮึ <laughs> บ่รู้จักชื่อเห็ด
ขาดำว่าซั่นเขาว่า
ขาดำจังไหนมาขี้ตั๋วกันแท้ <laughs> มาขี้ตั๋วกันแค่ ขาเหลืองเด้อนี่ บ่รู้ชื่ออย่างแท้จริง แต่ว่า
กินเฉย
กินเฉย <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็เก็บกัน คือเห็ดกินได้ล่ะ เห็ดบ้านนี้เห็ดสวีเดน ฝรั่งก็กินนะคะ เราก็กิน โอเค <laughs> พอได้ม่วนๆ เข้าป่าเก็บเห็ด อ้าว เจออีกแล้ว งามงามงาม โอ้โห ดูสิทุกคน ดอกใหญ่งามให้ เลิศ สวยงามอลังการ เฮาก็สิเด็ดเอาสิเลยเนาะ พุ้นน่ะ งามคัก ถ้าเขาเกิดเขาก็จะเกิดเป็นจุ่ม เป็นจุ่ม แล้วก็แถวใกล้ๆ กันนะคะ เห็ดอันนี้ ผัดใส่เนย แซ่บคัก สวยงาม มันแล้วบัดนี้ เห็นหลายเริ่มมันแล้วบัดนี้ กิจกรรมยามแลง เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ พอเกิดอยู่หม่องนี้แล้วมันก็สิเกิดใกล้ๆ กัน ม่วนขนาด โอ้ย ดูสิคะ สวยงาม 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 ฝรั่งเพิ่นสิผัดใส่เนย บ้านเฮาก็สิเอาไปแกง ไปผัด ไปอะไรก็ว่ากันไป หลากหลายเมนู เบิ่งแม่พญาเห็ด ดอกใหญ่มาก แม่พญาเห็ด โอ้ สวยงามอลังการ นี่ลูกๆ เธอนะคะ เลิศ สวยค่ะ ว้าว โอ้โห หมู่นี่แหม ออนซอนคัก เบิ่ง เบิ่งทุกคน พุ้นน่ะ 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 โอ้ เลิศ หลายคักมึงนะ โอ้ย ออนซอน นอนเก็บไปเลยจ้า <laughs> นอนเก็บไปเลยจ้า ออนซอนหลาย วิธีเก็บเห็ดของเฮา เก็บจั่งใดก็ได้ตั๊วเนาะ <laughs> คันสิหลายปานนี้ติ แม่ล่ะ พุ้นน่ะ ออนซอน ผัดใส่เนยแซ่บๆ ฝรั่งกินอันนี้ เห็ดนี่ เบิ่งแน่ล่ะ เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่แบบอลังการ พุ้น ยาวไปพุ้นน่ะ โอ้ ถ้าเจอหมู่เขานะ แบบว่า ออนซอนน่ะแหม งามคักงามแน่ งามหายงามว่า ทำความสะอาดไปพร้อม เวลานั้นค่อยบ่ได้ไปทำความสะอาดอีกอยู่บ้าน <laughs> วิธีการเก็บเห็ดของเรานะคะ นอนเมไปเลยจ้า งามคัก งามว่า หมู่นี้หลายคัก ออนซอน โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พุ้นน่ะ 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 เกิดเป็นแถว เป็นแถว น่ารักอ่ะ ดูทุกคน <laughs> มัน จ้า อันทางพี้อย่ามาเด้อ ขี้อยู่ ขี้อยู่ อย่าฟ้าวมา มันสิเหม็น บ่ ขี้อยู่ อย่าฟ้าวมา บ่ ขี้อยู่
อยากเก็บเห็ดนำแหน่
ว้าว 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 ดอกใหญ่อลังการมากทุกคน ป๊าด สนุกเก็บ พุ้นน่ะ โอ้โห จ้า บ่ บ่ อย่ามาเด้อ ขี้อยู่ บ่ อย่าฟ้าวมาเด้อ มันสิเหม็น มันสิเหม็น ป๊าด คือหลายแท้ อุ้ย โอ้ย บ่เคยพ้อเห็ดอันกอใหญ่ปานนี้ ป๊าด เห็ดอีหยังมาดอกใหญ่งามแท้ อู้ พุ้นน่ะ อู้ ออนซอน อู้ บักเห็บกะหลาย <laughs> ป๊าด เห็ดกอนี่แหม เกิดมาหองก็เคยเห็นเห็ดกอนี่ โอ้ <laughs> บ่มีหยังดอก บ่ทันได้แล้ว ฟ้าวเด้อ ป๊าด อลังการ เบิ่งได้เป็นหยัง โอ้ย ออนซอน เกิดมาครั้งแรกในชีวิตนะคะ เจอกอใหญ่ปานนี้ โอ้ ออนซอนแฮง บ่มีหยังดอก โอ้ น้องป๊อบก็ได้เกือบเต็มกะคุ ปาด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  เก่งอีหลีวะ ออนซอน ออนซอน นี่ละ มันสิอยู่แถวๆ นี่ละ
ดอกเดียว
โอ้ ดอกเดียว
ดอกเดียวนี่แม่
นั่นละ นั่นละ นี่ละ ดอกบางใหญ่ งามงามงาม แถวนี้มันต้องมีหลายแน่ๆ เออ นั่นละ นั่นละ ดอกใหญ่ อู้ เห็นไหม ถ้ามันเกิดตรงนี้แล้วมันก็ละแวกแถวเดียวกัน มันก็จะเกิดเยอะมาก โอ้โห
มาพี่ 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 เพีย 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 นี่หม่องหนึ่ง พี่หม่องหนึ่งเพีย นี่หม่องหนึ่งเพีย เพีย นี่หม่องหนึ่งเพีย
โอ้ย คันเกิดนี่อลังการงานสร้าง เอาเก็บเก็บเก็บ โอ้ย ว่าสิกลับบ้านแฮงพ้อหลายกว่าเก่า <laughs> ว่าสิกลับบ้านแฮงพ้อหลายกว่าเก่า บ่ได้กลับดอกบ้าน โอ้ย ออนซอน ออนซอน มาออนซอนแท้บัดนี้ มันสิหลายปานนี้ บ่กลับมันละบ้าน
บ้านบ่หนีเฮาดอก
บ้านบ่หนีเฮาดอกเด้อ โอ้ ออนซอน ออนซอนเบิ่งนะ มีดเมิดบ่ใส่แล้วเด้อบัดนี้ เอามันออกมาจากสิละ ป๊าด ออนซอน ออนซอน เบิ่งแม่เป็นหยัง โอ้ คุณแม่ เต็มกำมือ สุดยอด มัน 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 เมืองสุดมาเก็บเห็ด <laughs> กลับบ้านค่ะ
แม่นี้มันสวย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เห็ด
ภาษาสวีเดนเรียกว่าอะไรคะ
Svamp.
Svamp เห็ด โอ้ สวยจริงๆ ด้วย สวยจริงๆ ด้วย สวยเหมือนพี่เลย เต็มเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว ครั้งแรกในชีวิตที่เก็บได้เยอะขนาดนี้ ใช่ค่ะ
โอ้โห น้องจิลีน
ว้าว
สาม
โอ้ เห็ด
ดูสิ สาม
อ๋อ สามเห็ด
สาม
ย่า
เล่
ย่า
เอามาสาม
ปีน
เป็นการเข้าป่าเก็บเห็ดของตั๊กกี้ครั้งแรกที่แบบจริงจังได้มากขนาดนี้ โอ้โห ภูมิใจแบบไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะทุกคน ออนซอนหลายจ้า